เรื่องมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยวันนี้ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพบนจอนะครับ ก็มาตรการการลดภาษี บุคคลธรรมดาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับวันนี้เราก็ รู้อยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบุคคลธรรมดานะครับ ก็สามารถนำมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้นะครับ ทีนี้จะมีอยู่2ส่วนขออธิบายช้าๆอย่างนี้นะครับ 10,000 บาทแรก เป็นการสมมติเราไปท่องเที่ยวในเมืองหลักหรือเมืองรองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็สามารถนะหักค่าลดหย่อนได้ 10,000 บาทนะครับ อันนี้ 10,000 บาทแรกเนี่ยจะอยู่ในรูปของกระดาษใบกำกับภาษีต้องมีนะครับ จะอยู่ในรูปของกระดาษ หรืออยู่ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ได้ อันนี้ 10,000 บาททุกคนได้นะครับ แต่ 10,000 บาทที่ 2 เราให้ถึง 20,000 นะครับ 10,000 บาทที่ 2 จะต้องเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น เพราะเป็นสิ่งที่ทางกรมสรรพากรแล้วก็กระทรวงการคลังส่งเสริมการเสียภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ไม่มีรั่วไหลทุจริตนะครับ เราก็จะส่งเสริม แต่ว่าย้ำนะครับ 10,000 บาทแรกยังยอมให้ทั้งกระดาษและก็อิเล็กทรอนิกส์ แต่1บาทที่ 2 10,000 ที่ 2 ต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ครับ การไปเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองก็จะไปหักค่าลดหย่อนได้แตกต่างกัน นะครับ ไปเที่ยวเมืองรอง รัฐบาลสนับสนุนให้ไปเที่ยวเมืองรองนะครับ ก็ถ้าใครไปเที่ยวเมืองรอง ค่าลดหย่อนที่เราไปใช้เนี่ย สมมติเราใช้เต็ม 20,000 บาทเลยในรูปของ E นะครับ ก็สามารถหักค่าลดหย่อนได้ 1.5 เท่า นะครับ ก็คือไปใช้จ่าย 20,000 ก็สามารถนำมาลงบัญชีในการหัก การเสียภาษีในปีต่อไปเนี่ยได้ 30,000 นะครับ แต่ถ้าเราเที่ยวเมืองหลัก ก็จะหักได้แค่เท่าเดียว ที่ระยะเวลาครับ เริ่มไปเที่ยวได้ตั้งแต่ 29 ตุลาคมนะครับเริ่มใช้พร้อมกับคนละครึ่ง plus เลยนะครับ 29 ใครอยากใช้คนละครึ่ง plus ก็ใช้ไปนะครับ ไปเที่ยวก็ไปได้เลย ใช้ได้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม นะครับ ผมมีคำถามว่าทำไมถึงไม่เอาให้มันจบปีไปเลยเป็น 31 ธันวาได้เต็มปี ก็รัฐบาลมองอย่างนี้ครับว่า ในช่วงปลายปีเนี่ยมันเป็นการช่วงท่องเที่ยวปกติของพวกเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะมีมาตรการอะไรเข้าไปเติม แต่ว่าช่วงที่ยังไม่ไปเที่ยวเนี่ยอยากให้ไปเที่ยว เพื่อให้บรรยากาศการคึกคักของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวมันคึกคักนะครับ เพราะฉะนั้น มาตรการนี้ 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนะครับ มาตรการที่ 2 ครับ อันนี้มาพูดถึงนิติบุคคลบ้าง เมื่อกี้บุคคลธรรมดาจะไปเที่ยวนะครับทีนี้ถ้านิติบุคคล อยากจะจัดสัมมนาให้กับ บุคลากรในบริษัทในองค์กรของตนเองก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ช่วงระยะเวลาเช่นเดียวกัน 29 ตุลาคม จบ 15 ธันวาคมนะครับ ก็บริษัทครับสามารถนำค่าห้องสัมมนา ค่าห้องพัก ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าต้องมีใบกำกับภาษีที่เป็น e electronics นะครับ หรือเรียกว่า e-tax invoice มาเท่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าเป็นใบกำกับปกติไม่ให้เลยนะครับ ต้องเป็น e-tax invoice เท่านั้น แล้วก็แต่ค่าขนส่งอาจจะมีให้ได้นะครับเพราะอาจจะไม่มีบริษัทขนส่งขนาดเล็กอาจจะไม่มี e-tax invoice แต่ว่าต้องอยู่ในรูป e-receipt นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนิติบุคคล การจะนำค่าใช้จ่าย เหล่านี้มาหักได้เนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของ e เท่านั้น นะครับแล้วก็ เมือง รองให้2เท่า เมืองหลักให้ 1.5 เท่าครับ